สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรและชาวนาทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับต้มঞากุ้งTV วันนี้เราจะพาไปตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงินประกันราคาข้าวตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรราคาอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตที่ สองห้าหกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งงวดที่เก้าสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่ข้าวว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่สามถึงเก้าธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างสำหรับงวดที่เก้ากรมการค้าภายในได้เปิดเผยข้อมูลของคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีมติในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบเก้าทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ เก้าธันวาคม สองห้าหกสี่ ได้เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิตที่ สองห้าหกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งงวดที่เก้าดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ เก้าธันวาคม สองห้าหกสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างการประกันราคาข้าวให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิตที่ สองห้าหกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งงวดที่เก้าให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตที่ สองห้าหกสี่ทับหกห้า ที่ระบุวันที่ข้าวว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สามถึงเก้าธันวาคม สองห้าหกสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์หก บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์แปด บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหกจุดแปดเจ็ด บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ แปดพันเจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าเก้า บาทนะครับ ข้อสอง การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้เกษตรกรกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่เก้าในวันที่ เก้าธันวาคม สองห้าหกสี่ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สามพันแปดร้อยห้าสิบจุดเก้าสี่ บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสาม บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ สามพันห้าร้อยห้าจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ส่วนช่องทางการเช็คเงินประกันราคาข้าวนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรและชาวนาทุกๆท่าน สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family ในกรณีลูกค้าที่สมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของทางธกส.ได้ทั่วประเทศเลยครับ วิธีการเช็คเงินประกันราคาข้าวของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิตที่ สองห้าหกสี่ทับหกห้า ข้อ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์การตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการรัฐของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ ซี ดอท คอม สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดปุ่มค้นหานะครับ สาม ระบบจะแสดงผลการรับการสนับสนุน ข้อ หนึ่ง สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วและได้รับเงินแล้วนะครับ หน้าจอจะแสดงผลการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว สอง ในกรณีที่ไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ ตามโครงการเพื่อรับสิทธิ์ต่อไปนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะผมนั้น crazy ยอมให้เธอเป็น number one.